เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน QR Code ใน LINE ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง Man U Update ก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง Man U Update ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 20 เมษายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของวิกตอร์ซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีที่กำลังโชว์ผลงานยอดเยี่ยมระหว่างย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับกาลาตาซารายในตุรกีครับด้วยหลังจากที่เซอร์ดาอาลีเชลิกเลอร์นักข่าวคนดังของตุรกีเปิดเผยไปก่อนหน้าเมื่อวันก่อนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับวิกตอร์ซิมเฮนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเหลือเพียงขั้นตอนการตกลงค่าตัวกับนาโปลีต้นสังกัดที่แท้จริงของนักเตะดีลนี้ก็จะจบสมบูรณ์แล้วนั้น ล่าสุดครับอีก 2 นักข่าวตัวเป้งของตุรกีอย่างไอกุลโอซิเปกและก็อาเมดโคนันส์ได้ออกมาร่วมยืนยันข่าวลือดังกล่าวนะครับว่าเป็นเรื่องจริง ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับกองหน้าทีมชาติไนจีเรียรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ได้อ้างอีกว่าโอซิมเฮนตอบรับการย้ายร่วมทีมแมนยูไนเต็ดด้วยสัญญายาว 5 ปี และก็รับค่าเหนื่อยตกประมาณ 15 ล้านยูโรต่อปี หรือว่าตกสัปดาห์ละประมาณ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับอย่างไรก็ตามตรงนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังต้องตกลงค่าตัวกับนาโปลีเพื่อปิดดีลนี้อย่างสมบูรณ์ให้ได้เสียก่อน ซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าค่าตัวจะเป็นตามที่ข่าวรายงานออกมาก่อนหน้าหรือเปล่าที่ประมาณ 75 ล้านยูโรหรือว่าตก 65 ล้านปอนด์ด้วยกันครับ มาต่อกันที่เรื่องตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมนะครับที่ต้องบอกว่าตกเป็นข่าวหน้าสื่อแทบไม่เว้นวันกับการตามหาตัวแทนอังเดรโอนาน่าและมือหนึ่งที่สามารถไว้วางใจได้กว่านายด่านทีมหมอผีทั้งนี้ครับตามรายงานล่าสุดของทางดาวิดแมคดอนเนลของเดอะมิเรอร์อังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะยังไม่เร่งรีบเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูในตลาดซัมเมอร์นี้แต่อย่างใดครับและก็น่าจะยังใช้บริการของอังเดรโอนาน่าเป็นมือหนึ่งต่อไปสำหรับซีซั่นหน้าทั้งนี้ครับเหตุผลก็เนื่องจากว่าสโมสรเนี่ยต้องการทุ่มเงินแก้ไขปัญหาจุดอื่นก่อนที่น่าจะมีความสำคัญมากกว่า อย่างเช่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าครับที่คาดว่าต้องใช้เงินเสริมทัพมหาศาลสำหรับตำแหน่งนี้ และอาจรวมไปถึงการเติมนักเตะหมายเลข 10 ประเภทเพลย์เมเกอร์เข้ามา ซึ่งก็น่าจะใช้เงินก้อนโตไม่ต่างกัน ไหนจะรวมไปถึงกองกลางที่ทีมจะต้องดึงเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วยทำให้ตอนนี้ครับเหล่ากองเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยากจะได้ประตูคนใหม่ก็ต้องทำใจเผื่อไว้ก่อน เพราะทีมก็มีจุดอื่นที่สำคัญกว่าให้ต้องแก้ไขนั่นเองครับอย่างไรก็ตามโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูมันก็ไม่ใช่ว่าจะหมดไปเลยเสียทีเดียว เมื่ออีกสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ที่เป็นสื่อท้องถิ่นก็เผยว่า การเสริมทัพในตำแหน่งนี้ของแมนยูไนเต็ดนั้นจะขึ้นอยู่กับเม็ดเงินที่เหลือจากการใช้ซื้อนักเตะตำแหน่งอื่นครบหมดแล้ว และท้ายสุดมันจะเหลือพอที่จะซื้อประตูดีๆสักคนเข้าร่วมทีมได้หรือไม่ด้วย ด้วยที่ตอนนี้ครับชื่อของดิโอโกคอสตาประตูจาก FC ปอร์โตดูจะมีภาษีดีกว่าใครเพื่อน แต่ทว่าทางทีมเพื่อนบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อยากจะได้ประตูทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ เข้าไปแทนที่เอเดสันที่อาจจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันนะครับ ไปต่อกันที่รายงานจากทางเกาโชเมกาโตสื่อแดนมักกะโรนีอิตาลีครับกับข่าวลือของราสมุสฮอยลุนที่มีร่วมกับ 3 ยอดทีมในอิตาลีเวลานี้โดยตามรายงานเผยว่าถึงแม้ราสมุสฮอยลุนดูจะมีซีซั่นที่น่าผิดหวังอย่างมากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าความสนใจที่มีต่อตัวเขาไม่ได้จางหายไปแต่อย่างใดเลยครับด้วยที่ 3 ทีมชั้นนำของเซเรียอาประกอบไปด้วยยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน และก็นาโปลีกำลังจับตาสถานการณ์ของแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิด โดยที่พวกเขานั้นพร้อมจะยื่นข้อเสนอยืมตัวและก็มีออปชั่นซื้อขาดเข้าไปด้วย หากว่าผลงานของดาวยิงรายนี้ถึงเกณฑ์ตามกำหนดไว้ในสัญญายืมตัวนะครับอย่างไรก็ตามส่วนนี้ครับแมนยูไนเต็ดก็ยังเปิดกว้างกับโอกาสในการขายขาดทันทีมากกว่า แต่ก็พร้อมจะรับฟังข้อเสนอยืมพ่วงกับซื้อขาด หากว่าไม่มีทีมไหนยื่นซื้อถาวรครับในช่วงซัมเมอร์นี้ มาต่อกันที่เรื่องเงินเงินทองทองกันหน่อยนะครับ ซึ่งก็เป็นรายงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกซีซั่นนี้สำเร็จโดยที่ดีแอตแลนติกสื่อน้ำดีของอังกฤษครับได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับเงินรางวัลประมาณ 3.5 ล้านปอนด์จากการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในรายการยูโรปาลีกทำให้เงินรางวัลที่ได้รับจากรายการนี้ครับก็เพิ่มขึ้นเป็น 25.4 ล้านปอนด์แล้วโดยในที่นี้นะครับยังไม่รวมรายได้เชิงพาณิชย์อื่นๆ อย่างเช่นรายได้จากการถ่ายทอดสด หรือว่าจากตั๋วการเข้าชมเกมที่หากว่าระบุค่าเกมในบ้านสโมสรของเราจะได้รายรับเข้ากระเป๋าตกเกมละประมาณ 4.5 ล้านปอนด์ด้วยกันนอกจากนี้ครับทาง The Atlantic ก็ยังเผยเพิ่มเติมว่า Manchester United จะได้เงิน support อีกกว่า 80 ล้านปอนด์หากว่าสามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในซีซั่นนี้ และก็ได้ผ่านไปเล่นรอบคัดเลือกของศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าดังนั้นครับจึงไม่น่าแปลกใจที่โฟกัสของสโมสรคือตอนนี้มุ่งเน้นไปที่การคว้าแชมป์ยูโรปารายการนี้แบบเต็มสูบนอกจากนี้ครับแมนยูไนเต็ดก็จะไม่โดนหักเงิน 10 ล้านปอนด์จาก Adidas ด้วยหากว่าสามารถผ่านไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้า มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแอนโทนีปีกบราซิลของทีมนะครับที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจผ่านสื่อบ้านเกิดอย่าง ESPN บราซิลถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากของตัวเองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนฟอร์มหลุดหายไป และก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อโอกาสได้ลงสนาม ก่อนที่ตอนนี้ครับจะโยกมาลืมตาอาปากได้อีกครั้งที่เรอัลเบติสในฐานะนักเตะยืมตัวนอกจากนี้ครับแอนโทนีก็ยังได้พูดถึงการร่วมงานกับรูเบน อาโมริมระยะสั้นก่อนที่เขาจะย้ายออกมาด้วย ซึ่งกับเรื่องนี้ครับแอนโทนีได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับรูเบน อาโมริมเพียงช่วงสั้นๆ แต่เขาก็เป็นโค้ชที่ดีและก็ฉลาดมาก ตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เขาก็เป็นโค้ชที่ดี ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขานะ แต่ก็เป็นผมเองนี่แหละที่ต้องการความท้าทายใหม่ และผมขออวยพรให้เขาโชคดีในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนี้ด้วย ส่วนเรื่องฟอร์มการเล่นของผมที่มันไม่ได้เป็นอย่างหวังนั้น ผมคิดว่านอกเหนือจากชีวิตนักฟุตบอลของผมแล้ว ชีวิตส่วนตัวของผมก็มีปัญหาอยู่มากมายจากสิ่งที่ผมต้องเผชิญอยู่ในช่วงเวลาที่ผมใช้ชีวิตที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม มันส่งผลกระทบต่อผมอย่างมหาศาล แน่นอนว่าผมรู้ว่าตัวเองนะมีศักยภาพนะ การที่ผมได้ไปเล่นฟุตบอลโลก หรือว่าการได้ย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวมหาศาลนั้น ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ผมรู้คุณค่าของตัวเองดี หลายคนอาจจะมองดูช่วงเวลานั้น แต่พวกเขานะไม่ได้มองภาพรวมว่าเกิดอะไรกับผมบ้าง และอย่างที่พูดไปนั่นแหละ ความรู้สึกของผมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือช่วงเวลาที่ดีและก็ช่วงเวลาที่แย่ด้วย แต่แน่นอนว่าผมสามารถทำได้ดีกว่านั้น ผมยังทำได้ดีกว่านี้อีกมาก มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมครับกับการพูดถึงความรู้สึกของเขาในการก้าวเข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งอาโมริมก็ยอมรับว่าทุกอย่างมันน่าทึ่งไปหมด และเขาก็ต้องการจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาประสบความสำเร็จให้ได้ เพราะเขาก็ทราบดีว่าหากตัวเองทำได้มันก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ และก็เป็นสิ่งที่น่าจดจำมากกว่าสโมสรอื่นใดในโลก โดยกับเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อก่อนผมใช้เวลาคิดเกี่ยวกับอนาคตครั้งต่อไปนานมาก และผมก็ใช้เวลานานมากในการเลือกสโมสรที่ผมต้องการจริงๆ ผมอยากมาที่นี่เพราะว่าความท้าทาย ถ้าผมทำได้มันก็จะเป็นอะไรที่น่าทึ่ง และนั่นคือสิ่งที่คุณไม่สามารถหาได้จากสโมสรอื่นใดในโลก ทุกครั้งที่ผมนึกถึงสโมสรแห่งนี้ อย่างงานพิธีศพของเคท อนุสรณ์สถานในมิวนิก เมื่อคุณได้สัมผัสประสบการณ์เหล่านั้น และก็กลับมาถึงบ้าน คุณจะนั่งลงและก็รู้สึกว่าสโมสรแห่งนี้พิเศษมากมายขนาดไหน ผมไม่อยากจะทำหน้าที่โค้ชที่อื่นอีกเลย นี่คือที่ที่ผมต้องการประสบความสำเร็จที่สุด จากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้พูดถึงการเตรียมทีมช่วงซัมเมอร์ที่เขายอมรับว่ามีแต่ข้อดีมากมายครับ ที่ทีมนั้นไม่ต้องเล่นรายการชิงแชมป์สโมสรโลก ไหนจะไม่มีเกมทีมชาติให้รบกวนใจอีกด้วย ด้วยกับเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ออกมาชี้แจงว่ามันดีมากในซัมเมอร์นี้เพราะเราไม่มีรายการชิงแชมป์สโมสรโลก หรือว่าการแข่งขันเกมทีมชาติ การไม่มีโปรแกรมใดๆเข้ามารบกวนสมาธิของเรา มันก็จะทำให้เรานะมีเวลาเตรียมทีมที่มากขึ้นด้วย ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 20 เมษายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ